Audio Jungle.
สะดุด 3 นัดติด อาร์เซนอลพลาดท่าโดนฟูแล่มยิงแซง ผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดของคืนวันอาทิตย์มี 2 คู่ ฟูแล่มเปิดบ้านพลิกแซงอาร์เซนอลไป 2 ประตูต่อ 1 สเปอร์เปิดลังชนะบอร์นมัธแบบสบายๆ 3 ประตูต่อ 1 เราจะพาไปดูคู่หลังเกมของอาร์เซนอล มิเกล อาร์เตต้านายใหญ่ชาวสเปนได้กล่าวให้สัมภาษณ์หลังเกมไว้ว่า เอ้ยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ นี่เป็นผลงานที่แย่ที่สุดของทีมในฤดูกาลนี้เลย ถ้าเราสามารถงัดฟอร์มและวิธีการเล่นใน 19 นัดแรกออกมาได้ เราก็คงจบจ่าฝูงในปีปฏิทินนี้ แต่นั่นแหละ ถ้าเราเล่นแบบในวันนี้ก็คงไม่มีทางไปถึงแชมป์ได้นะผมว่านะ ตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ลิเวอร์พูลสามารถขึ้นนำเป็นจ่าฝูง โดยคืนนี้ลิเวอร์พูลมีโปรแกรมที่จะเจอกับนิวคาสเซิลต้องมาดูกันว่าหงส์แดงจะสามารถทำแต้มหนีห่างได้หรือไม่